สี่ ซิวแก๊งขวานซิ่ง ปลาซิวนะครับเป็นสกุลของปลาน้ำจืดขนาดเล็กสกุลหนึ่งจำพวกปลาซิว ลักษณะเด่นคือมีมีแถบสีดำใต้จุดเริ่มต้นของครีบหลังถึงกลางของฐานครีบหาง และมักจะเป็นแถบกว้างด้านหน้า โดยลักษณะเป็นสามเหลี่ยมหรือเป็นรูปขวาน ซิวข้างขวานนะครับเป็นปลาที่ชอบอยู่เป็นฝูง ตามแอ่งน้ำบนภูเขาลำธาร ปลาซิวข้างขวานม่วงนะครับ จุดเด่นนะครับคือมีลำตัวสีม่วง มีลายคล้ายขวานขนาดใหญ่ข้างลำตัว เป็นปลาที่รักสงบ ทำให้เลี้ยงรวมกับปลาขนาดเล็กอื่นๆได้ดี และเป็นซิวข้างขวานอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยชักและเป็นซิวข้างขวานอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยสร้างสีสันให้กับตู้ไม้น้ำได้ดี ปลาซิวข้างขวานใหญ่ ปลาซิวข้างขวานใหญ่นะครับ มีลักษณะแบนข้างกว่าปลาซิวทั่วไป หัวและตาโต ปากเล็ก และไม่มีหนวด ลำตัวสีส้มเหลือบชมพูหรือม่วง ลำตัวช่วงกลางจนถึงโคนหาง มีแต้มรูปสามเหลี่ยมดำขนาดใหญ่เห็นได้ชัดมากกว่าซิวข้างขวานเล็ก ปลาซิวข้างขวานเล็กนะครับ ปลาซิวข้างขวานเล็กมีรูปร่างและพฤติกรรมเหมือนปลาซิวข้างขวานใหญ่ ซึ่งเป็นปลาที่ลักษณะใกล้เคียงกันมากที่สุด เพียงแต่มีขนาดเล็กกว่า และแถบดำรูปสามเหลี่ยมที่ลำตัวก็เล็กกว่า เป็นปลาที่รักสงบทำให้เลี้ยงรวมกับปลาขนาดเล็กอื่นๆได้ดี ปลาซิวข้างขวานภูเขาเมืองจันทร์ ปลาซิวข้างขวานภูเขาเมืองจันทร์นะครับ ลักษณะรูปร่างคล้ายปลาซิวข้างขวานเล็ก แต่มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย รูปร่างสมบูรณ์มากกว่า เป็นปลาที่มาจากธรรมชาติ บริเวณที่พบมากในประเทศไทยนะครับ คือแถบจันทบุรี ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ